พี่น้องครับผมบ่ได้ว่าตำรวจบ่ดีหมด คุยกันฉันมิตร คุยกันฉันมิตร ตำรวจดีๆมีมากมาย บอกค่อยๆพรรคหมู่ข่อยว่ามันธรรมดาเด้ พรรคอื่นเขาไปหาเสียงตำรวจขี่รถนำพรรคหมู่ข่อยไปหาเสียงตำรวจขี่รถตาม เพราะว่าผู้เก่านั่นน่ะยืนท้ายจักสีท้ายยังนะครับ มันเจ้าว่าท้ายข่อยข่อยกระไล่สดเจ้าของอยู่ใน TikTok กันนะ มีคนบอกว่าครูใหญ่ต้องเป็นดาว TikTok เป็นดาว TikTok มันต้องเต้นขึ้นไปนะ แต่ว่าบ่อยากเป่าได้ดิชนะคดีปรินาศาลสั่งให้จ่ายแสนหนึ่งอยู่ในเงินปรินาได้ดิ แต่เขาอุทธรณ์อยู่ ว่าเป็นหยังกับอุทธรณ์กับศาสนาคือเก่าล่ะเพราะความจริงก็คือความจริง พี่น้องครับตำรวจบ่เป็นตำรวจบ่ดีหมด แต่ว่าซูมือนี่พี่น้องเออนั่งเว้ากันจังสี่ก็ได้ ปล้นสิทธิ์ปล้นเสียงของเราไปในนามของกรรมการการเลือกตั้ง ผมบ่ได้ว่าเขาดอกแต่ผมบ่ไว้ใจ
พี่มี power bank อันนี้อยู่
กกตจะฟ้องผมก็ได้แต่ผมขอสะท้อนความไม่ไว้วางใจหน่อยได้ไหมและผมเชื่อว่านั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไว้ใจกกตเหมือนผมใช่ไหม
สี่สิบสี่ แกขึ้นได้สิบ
มาตาใสกับหูอยู่ตัว ใช่ไหมครับ
ต้องดึงแกไว้
การเลือกตั้ง คือส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งเท่ากับประชาธิปไตยนี่ครับ เรามีการเลือกตั้งก็จริงแต่กติกาที่เราเป็นอยู่ที่จะต้องมีสองร้อยห้าสิบสว ไม่ได้หมายความว่านี่เป็นประชาธิปไตย และผมเชื่อว่า ถ้าไม่อยากให้คะแนนตกน้ำพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ต้องกาก้าวไกลให้ชนะขาด ปันใจไม่ได้เลย นะครับปันใจไม่ได้เลย เขตก็เอาก้าวไกลปาร์ตี้ลิสต์ก็เอาก้าวไกลถ้าให้มีเลือกสามใบกูก็ก้าวไกลทั้งสามใบแต่มันให้กูสองใบซื่อๆมันจะเกินอยู่หันหน้า พี่น้องครับ ผู้ใหญ่สิบเบาหลายใหญ่ห่าง ทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อว่าคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้คนที่มายืนอยู่ตรงนี้คนที่ยอมมาตากแดดตรงนี้ นโยบายพรรคก้าวไกลผู้เจ้าทองใดก็ค่อย ฉะนั้น มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะไปเวทีไหนก็ตามเป็นหัวข้อเดียวที่จำเป็นต้องพูด คือเรื่องยาเสพติดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานที่ขึ้นว่าปลอดยาเสพติดพะนะ ฮะ ไม่หรอ เขาบอกว่าเป็นจังหวัดปลอดยาเสพติด ฮะ เฮ้ยผมว่านี่คือผลงานของรัฐบาลนี้เลยนะ ไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวจะแพงเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าปุ๋ยจะสอบละพันสี่ไม่ว่าไฟจะแพงหูฉี่เฮี้ยนหนึ่งจ่ายค่าไฟสองพันสามพัน เฮ้ย รัฐบาลนี่สามารถเฮ็ดให้อาหารเสริมที่ชื่อว่ายาบ้า อาหารเสริมที่กินแล้วดีด เหลือเม็ดละเท่าไหร่บ้านเจ้า อุ้ยค่าครองชีพสูงมาก ยี่สิบบาท
มาตั้งแต่ไป
ฮะ บ้านคอยสิบห้าบาท นะครับบ้านคอยสิบห้าบาทนะครับแต่คันซื้อร้อยหนึ่งนั่นได้ยี่สิบเมตรตกเมตรละห้าบาท หลาย บางคนบอกว่าคู่ไง ไปจับยาบ้าให้แน่คันได้เป็นรัฐบาลแล้วฝากทำสงครามกับยาเสพติดด้วยนะ ข่อยก็เลยบอกว่าบอ พรรคก้าวไกลจะไม่ทำสงครามกับยาเสพติด พรรคก้าวไกลจะไม่ไปไล่ยิงคนจะไม่ไปไล่จับคนเพราะถ้าให้จับคนเสพยาทุกคนตอนนี้บ้านมุเจ้าเหลือแต่แมวกับไก่ คือมันไก่กระถือระบุ เอานั่งกาดน้ำไก่ไปเนาะยาแคปซูลไก่มาคนอยู่ใส่กันเพิ่นสิป้อนยาไก่เพิ่นหยิบยามาใส่ปากไก่หยิบยาไก่ใส่ปากคนไก่อยู่ท่านี่ ไก่กับคนนี่ก็ไปน้ำกัน เมื่อบ้านครับ ดังนั้นพรรคก้าวไกลเรามองผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผู้ใดเป็นหลายให้ส่งไปปัวอยู่ศูนย์บำบัด you know you understand ปัว ดังอยู่ดีพี่แต่เด็กรุ่นใหม่ต้องอัดคำว่าปัวปัวแปลว่าอะไรลูก รักษา ส่งไปปัว ผู้เป็นน้อย ให้อสมเอายาปัวมาให้อยู่เฮือน เพราะว่าทุกวันนี้ถามว่าเขาจับกันไหมยาบ้าเขาจับกันไหม จับจะเถียงคอยจับ จับแต่เขาจับแบบไหน จับแบบ บักขายบักขาย เป็นลูกน้องบักจับ บักขาย ขายให้บักซื้อ แล้วโทรบอกบักจับ บักจับ ไปจับ บักซื้อ เอาใส่รถซี่ประตูสีดำไปจอดข้างเทียงหน้าเปิดแอร์เย็นๆในรถสั่งบรรยากาศจักหน่อยคือเดอะโกดนี่แหละ ตบกุญแจมือใส่กุญแจมือไปพร้อมได้เราก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยตนตัวน้อยตัวกับเป็นเยาวชนอยู่ไอ้บ่จับดอก เอาโทรบอกแม่ตัวเอาเงินมาสองหมื่นไอ้สิปล่อยอยู่ดีละแม่ปะ หน้าโรงพัก โอ้โรงพักอยู่นี่ พี่น้องครับผมบ่ได้ว่าตำรวจบ่ดีหมด คุยกันฉันมิตร คุยกันฉันมิตร ตำรวจดีๆมีมากมาย บอกค่อยๆ พรรคหมู่ข่อยว่ามันธรรมดาเด้ พรรคอื่นเขาไปหาเสียงตำรวจขี่รถนำพรรคหมู่ข่อยไปหาเสียงตำรวจขี่รถตาม เพราะว่าผู้เก่านั่นน่ะยืนท้ายจักสีท้ายยังนะครับ มันเจ้าว่าท้ายข่อยเขากระไล่สดเจ้าของอยู่ในติ๊กต็อกกันนะ มีคนบอกว่าครูใหญ่ต้องเป็นดาวติ๊กต็อกเป็นดาวติ๊กต็อกมันต้องเต้นคือปารีณา แต่ว่าบ่อยากโตได้ดิชนะคดีปารีณาศาลสั่งให้จ่ายแสนหนึ่งอยู่ในเงินปารีณาได้ดิ แต่เขาอุทธรณ์อยู่ ว่าเป็นยังแต่อุทธรณ์กับศาสนาคือเก่าล่ะเพราะความจริงก็คือความจริง พี่น้องครับตำรวจบ่เป็นตำรวจบ่ดีหมด แต่ว่าซูมือนี่พี่น้องเออนั่งเว้ากันจังสี่ก็ได้ คือเขาคือสิชิวใช่ปะ ฮะจังบ่ได้แงนหน้าเบิ่งโอ้ยสาธุ เฮ็ดคือพระพิฆเนศ เฮ็ดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำแดงบ่มีธูปมีเทียนบ่หัวหมูใบสี ครับ พี่น้องครับ ต้องบอกไปยังพี่น้องตำรวจพร้อมว่าผมเข้าใจพี่น้องตำรวจนะครับว่าบ่แม่นตำรวจบ่ดีหมดเพียงแต่ว่าในยุคที่ทหารครองเมืองในยุคที่มาเฟียเป็นรัฐมนตรีในยุคที่มันคือแป้ง ตำรวจไม่ดีมักจะได้เป็นใหญ่แล้วกดขี่ตำรวจดีให้อยู่ภายใต้ตำรวจที่ไปมอบผมผมบอกทางกันอยู่ถือโกงฮอดคาเบียเลี้ยง ดังนั้นพรรคก้าวไกลจึงบอกว่าวิธีการจัดการกับยาเสพติดเฮ็ดบ่ยาก ไปไล่จับไปไล่ขาคันคาคนเสพยาเมิดบ้านผู้เจ้าเหลียตะเสาหัวเหลียโตนพระ เพิ่นสิสวดบ่เศร้าแต่เทียบ่มีศพมาเล่งมีแต่ศพถึงยิ่งตายเว้ย ฉะนั้น วิธีการกำจัดยาเสพติดบ่ยากครับคือเอารังสิมันต์โรมไปทลายทุนจีนสีเทา เอาพรรคก้าวไกลเข้าไปจัดการกับทหารนอกรีตที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเอาพรรคก้าวไกลเข้าไปจัดการกับตำรวจนอกรีตรับสวย เอาพรรคก้าวไกล นะครับ เอา ส่ง ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งออกได้หนึ่ง ส่งเสียงให้ลูกบ้านผมหน่อย เอาพรรคก้าวไกลเข้าไปจัดการกับกองทัพที่มันใหญ่เถอะเถอะเกินไปเอาพรรคก้าวไกลเข้าไปยกเลิกเกณฑ์ทหารให้เหลือแต่ระบบสมัครใจพวกมาเฟียจะได้ไม่มีเงินเงินของมันมาจากไหนกินเงินเดือนทหารเกณฑ์ ทุกวันนี้เรามีทหารเกณฑ์ไหมครับ ไม่มี ประเทศไทยไม่มีทหารเกณฑ์ มีแต่ทหารเกิน เพราะว่าทุกวันนี้เขาเกณฑ์ไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนคนนะครับ ปีละแสนคนแต่เอาไปสำรวจไปแล้วงานที่กองทัพต้องทำงานอย่างต่างๆร่วมกันหมด มันจำเป็นต้องใช้อยู่แค่ปีละประมาณห้าหมื่นคนซูมือนี่ คนสมัครกับปีละสี่หมื่นแล้ว แต่ถ้าเราลดจำนวนทหารเกณฑ์ให้เหลือครึ่งหนึ่ง นะครับให้เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วเปลี่ยนมาใช้ระบบสมัครใจ เพิ่มเงินเดือนให้ทหารเกณฑ์คันเงินเดือนหมื่นหาไผก็อยากสมัครคันเป็นทหารเกณฑ์อยู่พ่อแม่ได้สวัสดิการคือจังลูกเป็นคู่ไผก็สมัครคันเป็นทหารเกณฑ์แล้วนะครับถ้าเป็นทหารเกณฑ์แล้วนะครับแล้วอยากสอบนายสิบต่อมีคะแนนพิเศษให้ใครก็สมัคร ดังนั้นอีกอันนึงคือซุ้มนี่เลยซุ้มโตสำคัญ พวกที่มียศนำหน้าว่านายพล ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนายพลถึง สามพัน คนในขณะที่อเมริกามีพันกว่าคน แล้วคนเหล่านี้กินเงินเดือนบวกเงินประจำตำแหน่ง คนละประมาณแสนบาทบ่คันร่วมค่าบางค่านั้นบ่คันร่วมเบี้ยเลี้ยงบ่คันร่วมค่าน้ำมันฟรี บ่คันร่วมค่าหลอยที่หยังจากสำนักงานมาแน่ ปีเดือนละประมาณหนึ่งแสนบาท สามพัน เดือนหนึ่งตกสามร้อยล้านปีหนึ่งเป็นเงินเดือนนายพล สามพันหกร้อย ล้านลดจำนวนนายพลประมาณมาไปสั่งปลดเขาเด้อ ซุ่มเสียให้ขึ้นขั้นไหมมันคือจะยากลดการขึ้นขั้นให้ซุ่มตายแล้วมันตายไป ให้กองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลที่เป็นพลเรือนยกเลิกกองทัพมาเฟียยกเลิกตำรวจมาเฟีย ยาเสพติดหายเอง ผมมือนะเพียงกูดิ เนี่ย พวกเธอไม่ทันครูเนี่ย ตรงไหนที่ครูยังไม่บอกว่าตรงไหนที่ไม่ใช่จุดไคลแม็กซ์พวกเธอก็ปรบมือตรงไหนที่ครูพยายามให้ไคลแม็กซ์พวกเธอก็ไม่ปรบมือ เอา เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะนัดกัน ครูจะให้พวกเธอเนี่ย ปรบมืออันที่พวกเธอคิดว่าดีแล้วอยากเอา เดี๋ยวทบทวนนโยบายหน่อยเพราะนั่งอยู่นี่มีแต่หัวคะแนน หัวคะแนนเนี่ยเหมือนเซลล์อันนี้เป็นหัวหน้าเซลล์ เหมือนเซลล์เซลล์ต้องทำไง เซลล์ต้อง ไปขายของต่อ ทบทวน บำนาญ บ่แม่นบำนาญไล่ตั้งแต่เกิดจนตายก่อน เด็กแรกเกิดได้เท่าไหร่นะ สามพันเด็กแรกเกิดสามพันบาทเอาไม่เอา เอาเบอร์เบอร์ เด็กหกขวบถึงสิบสองปีโอ้ยปี อย่าบูบี้ ฉันใช้เสียงมาเป็นเดือนแล้ว จักหน่อยเสียงฉันจะสิคือไอ้ไหม เอาเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส เด็กอายุหนึ่งขวบถึงสิบสองปี ต้องได้ค่าเลี้ยงดู สามพัน บาทเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันสองร้อย บาทดีไม่ดี เรียนได้เข้าโรงเรียนได้แปดร้อยดีไม่ดี ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ สามร้อยก๋วยเตี๋ยวถ้วยเท่าไหร่ ห้าสิบข่อยกินบะเอี่ยมข่อยกินถ้วยเจ็ดสิบ ดังนั้น ค่าแรงบ่พ่ออย่าซบอย่าปากพรรคก้าวไกลก็เลยบอกว่าต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ข่อยเชื่อว่าผู้เจ้าหูจักเบิดแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าพรรคอื่นเพิ่นบางทีนี่ หกร้อย เฮ้ยคนเบิดบ้านกินน้ำสั่งเดียวเที่ยวทางความบ่อยเหยียบห้อยกันนะครับหกร้อยบาทเพิ่นเบ้าปีเจ็ดศูนย์หมู่เฮาเบ้าปีนี้ปีหกหก แล้วก็ต้องขึ้นทุกปีตามอัตราเงินเฟ้อ ปีหน้าก็คือที่คอดปีเจ็ดศูนย์ได้ซ้ำกันแต่พรรคเข้าดีก็คือออกเป็นกฎหมายบังคับไปเลยว่าค่าแรงต้องขึ้นทุกปีสา โอ้ ค่าแรงต้องขึ้นทุกปีแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ต้องมีพรรคไหนเอาเรื่องค่าแรงมาหาเสียงอีกเพราะเขาขึ้นไปแล้ว คนแก่ได้ สามพัน นะครับผู้สูงอายุประมาณผู้พิการ สามพัน ผู้ป่วยติดเตียง เก้าพัน และสุดท้ายคนไทยต้องไม่เป็นศพอนาถาถ้าตายต้องได้ เอาไม่เอา บ่เอาก็ต้องได้ นะครับบ่เอาก็ต้องได้สิบสี่พฤษภาคมนี้ผมคิดว่า สวัสดิการตั้งแต่เกิดจนตายไม่ไกลเกินฝันทหารอยู่ภายใต้รัฐบาลไม่ไกลเกินฝันประเทศที่มีอนาคตสำหรับประชาชนไม่ไกลเกินฝัน หวยใบเสร็จไม่ไกลเกินฝันน้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศ ไม่ไกลเกินฝันขนาดบ่ได้เป็นรัฐบาลกะเฮ็ดมาแล้วอยู่อาจสามารถที่ได้เป็นรัฐบาลมุเจ้าสิบ่ได้กินน้ำแร่คุณบอก สิบสี่พฤษภานี้ มักคนกาคน มักผักกาผัก มักคักคักกาทั้งผักกาทั้งคนขอบคุณครับ
เอาขอเสียงให้กับครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ